ครับผมสวัสดีครับ กกอก Channel ครับผม ตอนนี้ตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลนะครับ ตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลบรรยากาศ เอฟ ซี ก็พากันหลั่งไหลเข้ามาเยี่ยมลุงพลนะครับให้กำลังใจลุงพล มาจากทางไหนครับ
มาจากนครพนมค่ะ
นครพนมนะ
ค่ะ นครพนมราชพนม
ลุงพลจัดสถานที่ถ่ายรูปนะครับผม เอฟ ซี ก็มาเรื่อยๆครับมาให้กำลังใจเรื่อยๆ รถข้างหลังนะครับ
รถครับรถรถ
รถข้างหลังครับผม
ไป ไปเอาเด้อสั่งไม่มียอดอะไรผมเลี้ยง เนี่ยครับ
บอกเขาเลยบอก บอกคุณกีก็ได้ กาแฟร้านคุณกีราคาถูกมาก อ๋อครับครับ เขามีร้านตรงนี้
บรรยากาศตลาดน้อยนะครับผม คนเยอะแยะครับตลาดน้อย เอาคนมากราบไหว้เจ้าแม่โสระพีนะครับ ตอนนี้มาขอพรครับ เอ้า มาขอพรด้วยตัวน้อยก็
งามค่ะ ค่ะ
ตัวเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ตัวเท่าไหร่สวยๆเนี่ย
สองร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้สองร้อยห้าสิบนะครับ
ค่ะสองร้อยห้าสิบ
อ่าลูกค้าก็กำลังเลือกเสื้อผ้าครับ
ลูกค้ามีทุกชนทุกชั้น
ครับผม
ค่ะ
ไงสวยไหม
ก็สวยครับสวย
สวยแต่คนไม่สวย
เอ้าคนใส่น่าสวยนะ <laughs> เอานะครับผมตอนนี้ลุงพลก็ทำความสะอาดให้ตลาด
เออ
ตัวนี้จะเป็นของของกุดว่าจะเป็นแบบนี้
เออ ดัดแปลงเอาแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็ดัดแปลงเอาว่ามันมีหลายแบบหลายอัน
ค่ะกุดว่าจะสวย
โอ้ดัดแปลง
ปกติมันเป็นพลาสติกผู้ไทย
มันหลายสีอะไรก็ได้นะแม่สีอะไรได้
น่ะ ถ้าไปดัดแปลง
เท่าไหร่ครับเนี่ย
อะไรคะ
หนูเป็นผ้าไหมสามพัน
ผ้าเหรอ สามพันเก้าค่ะตัวนี้
ปาดถัว
ผ้าไหมเนี่ยนี่สามพันเก้านะนี่
แต่แต่ละเอียดจะสวยนะของกาฬสินธุ์จะสวย
อันซื้อเด้ผลือครับ
คนก็สวย
โอ้ยเซอร์อันนั้นเซอร์ผ้าธรรมดา อันนี้นะเอฟแถบ
เอา
นี่นี่ผ้าฝ้าย
คุณป้าลองยืนแล้วก็
ผ้าฝ้ายของ
ยืนเป็นคนเอา
ยืนแล้วก็ยกตัวนี้จับสอง
ของไอ้กระเป๋า
อ้าน่านี่
มือ นะไม่คนเดียวก่อนเออ
งามก็เท่า
คนเคยถ่ายรูปด้วยนี่นี่นี่สวยนี่นี่
อ๋อมีการถ่ายรูปนะครับเอาชุดผู้ไทย
ประมาณนี้นี่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมาแล้วเนาะกาฬสินธุ์นะ
สวยๆครับผม อ่า
จริงๆสวยจริงๆครับ
ผ้าพาดบ่าผืนละสามพันห้า
โอเคครับโอ้ยสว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 ยครับ
ผ้าไหม
ครับผ้า
ไทย
ค่ะ
ไหม
เดินทางปลอดภัยนะคร
กาฬสินธุ์เนาะ
ค่ะ ขอับคุณค่ะ
บ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
คร
อยู่
ครับที่มาเยี่ยมั
บ
กาฬสินธุ์นี่แหละค่ะ
บ้านกกอก
ครับ
ค่ะ
โอ้มาเยี่ยมจังไหนป้าเป็นสิบปีเลย
เราดัดแปลงเอาทุกวันนี้เขาเอา
บ่
มาบุกเบิกกกอก
ผ้าสีอะไรแล้วเขาเอาไปแถบใส่
อ
อ่า ปกืติมันต้อง
ม
มาสร้างวัดมาสร้างวัดที่กก
เป็นสีดำค่ะ
ครับผม
อก
อ่า ทีนี้เราก็เลยไม่อยากใส่สีดำนะเรา
มาครับ อื
อันนั้นก็ดัดแปลงลายดัดแปลงลายเขาวงอะไร
ม นะครับ
แล้วแต่แถบมัน
ลายเขาวงนี่ลายภูเขาเขาเรียกลาย
นะครับ
ภูเขา
นี่ของกุดว่าจะเป็นแบบนี้
อ่ามันมีหลายเดี๋ยวนี้เขาดัดแปลงไปเยอะเดี๋ยวนี้
ไอ้ปักมือ เย็บจากปักมือค่ะ
อ่าเขาดัดแปลงไปเยอะ
ครับ
นี่เดี๋ยวเขาไปทายอยู่หมองอันนี้ปะมีดอกไม้ไหมปะ
เดี๋ยวนี้ เอา
โอ้มันยังงามก็ได้
ขึ้นหอดอันขึ้นหอดน้องไอ้
ขึ้นหอด มาหาเห็นแต่ไอ้วะ
<laughs>
เอาเอาเอาไอ้รบกวนถ่ายให้หน่อยค่ะมาถ่ายร่วมเนาะ
อารูปหน้าบ้านครับผม
อะไร หอบอุยุอายะนี่นะ
อันเอออายุญาตินี่แหล้วมันจังแมนคือเขามาเดินตลาดเด้
เออเออเออ
อืม ก็หอบอายุอาญาตัวเขากับมาอีหลี ถ่าย
อันนี้ยังไป เปิดให้เพิ่นละไป
ได้ เปิดแล้ว
เอาครับผม
ขอบคุณมาก
เอาละสี่ภาพ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
รวด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ใดได้เฮาสายบุญอาจารย์ก็ มาดูว่าสั่น ไอ้ไอ้ไอ้ค่อยเห็นอยู่ใส่ปลาส้มที่เขาทอด พูดทั้งพูดบอกปลาส้มทอดนะที่ที่ไปส่งนะที่ฝากเทียนที่เขาเจ้าทอดเลย
จ้า
จ้าโอ้ยน้องมาอยู่นี่สบาย
ของบ้านผู้อื่นผู้ไกลว่าจะ
น้องไว้น้องมาขายอยู่นี่บ่ มาทุกมื้อบ่ โอ้ยน้องจะไปดูเนาะ มาพอกันเนาะ
กล้วย
มามามา
บ้านเฮามีกล้วย
เห็นอยู่บ่ซื้อแล้วนี่ซื้อแล้ว
บ่ครับ มาเบิงมาเบิงเอาครับกล้วยมีมากมายหลายอย่างหลายแนว
ก็สั่งกับลูกน้องตัวเนาะจะไปสั่ง
เอาร้าน เจ๊บรรทมนะครับผมเนี่ยขายกล้วยขาย แตงโมครับ
เยอะแยะตัดก็จะเบิดอยู่เนี่ย มักใส่บะทุมอันนี้ก็ซื้อได้นี่เห็นมาซื้อ โล อ้าวคือมากินหอดยายอยู่แม่ไอเอลใส่ถุงเท่าไหร่
เอาไปเอามามันสิได้ว่าซั่น
อ่า
มันสิได้ว่าซั่นได้อีหลีแล้วไล่ผัก
แม่เอลนะ ได้อีหลีมัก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 ก็ซื้อเลยเออเพราะว่า
เมื่อครับ
ค่อยจะไปซื้ออะไรนะไอ้ปลาส้มปลาส้ม